สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหราอ่ะ
เข้ามาได้ครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธานในรายการอยู่ทุกรอบ นะและผมอาจารย์ท๊อปนะครับนะมาแล้วนะครับเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์อืม นะไปเลยนะครับนะ แชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน
กับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม อืม เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ แชร์แล้ว
ชื่อเล่น คำถาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ใครอยากถามคำถามนะคะ กดแชร์เพียงคนละ เก้าพัน
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาท เออ แชร์ค่ะ ไม่ใช่บาท
อืม
อ่ะ จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
อืม
โดยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถามอืมนะก็ถามกันเข้ามาได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
คำถาม ครอบคลุมระยะเวลา สาม วันนะคะ ด้วยไพ่ยิปซี เรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา โดยพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้
้
ว
ว
เช
ชื่อเล่น
แบรน คำถามนะเข้ามากันได้นะขอรับ
คำถาม
เพียง
กด
อืม
กดแชร์เพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ อยากดูส่วนตัวมีค่าครู เท่าไหร่คะ
ก็มาได้ครับนะที่ส่วนตัวโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะมาครับ มาครับกดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม
แล้วกดแชร์เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แชร์เดียวก็หรูแล้วนะคะขอให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ อย่างคุณธัญรักษ์นะคะแชร์แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะแชร์ เอาเข้ามากันได้เลยนะครับนะตอนนี้นะ นะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แต่ถ้ามีคำว่าสดอยู่มาแล้วนี่อามาหนึ่งคนละ
แชร์แล้วค่ะแพทสามสิบสองสามีสี่สิบหก สามีไปสัมภาษณ์งานมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสามีจะได้งานที่ไปสัมภาษณ์ไหมคะ
คำถามของสามีเออ
ใช่
ไม่ดูครับ
คำถามเรื่องของคน
ถามถามข้ามฟากครับ
เอาเอาเรื่องของตัวเองนะคะเรื่องของตัวเองถามมาใหม่นะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปแล้วถามเรื่องของตัวเองอย่างเดียวนะครับกดแชร์ออกไปครับนะ
คือ
มันเป็นคำถามของสามีคือตัวคุณมันต้องทำงานกันนะถ้าตัวคุณทำงานคุณถามไม่ผิดนะแต่ถ้าเกิดว่าถามให้คนอื่นเราไม่เราไม่ตอบครับเพราะถือว่าถามข้ามฟากไป นะจริงครับนะผมไม่ดูข้ามฟากถ้าเกิดว่าไม่มีค่าครู
ข้ามฟากหมายถึง
นะ ก็หมายถึงว่าถามให้คนอื่นไม่ได้ถามให้กับตัวเองเขาเรียกถามข้ามฟากนะคือข้ามไปให้คนอื่นเขาแล้วตัวเองก็ไม่ได้ถาม แล้วผมก็จะถามเฉพาะแบบเออถ้าเป็นคำถามว่าตัวเองมาถามอย่างเงี้ยแล้ว ให้ผมตอบผมก็ตอบให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่ไม่ใช่ของตัวเองผมไม่ตอบนะมาครับกดแชร์ออกไป
โหแชร์มาเป็นแถบเลย
นะ นะกดแชร์ครับนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
นะ
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ช่วงเนี้ย
คุณแพทถามมาใหม่นะคะ เพราะว่าคุณแพทแชร์แล้วมีสิทธิ์ถามนะคะ
อืม
บอกไปยังเนี่ยอืม
คือเราจะตอบอย่างหนึ่งนะว่าตอนช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงโควิด มันเป็นช่วงที่คนเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ อืม
ตอนเนี้ยเขาจะทำอะไรก็ตาม ยากมากที่จะได้งานประจำกัน เพราะตอนเนี้ยเมื่อเช้านี้ผมนั่งดูข่าวนะ
คะ
นั่งดูข่าวคือคนตกงานเยอะช่วงเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งการค้าขายอ่ะ เมื่อเช้านี้ผมเจอร้านอยู่ร้านหนึ่ง ร้านเกี๊ยวที่อาจารย์โอกินประจำ ไม่มานะครับ หายไปเลย เขากลัวโรคนะ อย่างร้านที่ผมรู้จักกันตอนนี้ก็ปิดร้านไปเยอะ แม้กระทั่งพี่ที่รู้จักกันที่อยู่ประจำแถวละแวกนั้นก็เช้าเจอแป๊บหนึ่ง แกก็บอกว่าพี่ปิดยาวอ่ะ บอกงี้นะ อืม
อ่ะแชร์แล้วค่ะเฟิร์น อยากทราบว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นคะ อาจารย์ดูสามวันนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ
อาจจะดูสามวันนี้ให้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปีนี้เจอแต่เรื่องหนักๆ ต้นปีแฟนเพิ่งเสียไป ลงมาทำงานตอนนี้ที่ทำงานก็เงินไม่ดีเลยค่ะ
ก็เป็นกันหมดแล้วครับ
ปรึกษาเรื่องอะไรเนี่ยตกลง
เอาเป็นว่าเป็นว่าชีวิตจะดีขึ้นไหมตอบแค่นี้นะ
เออเออ
ไพ่บอกว่าชีวิตอยู่ด้วยความรักครับนะ ชีวิตอยู่ด้วยความผูกพัน
คือคุณคุณจะมีความรักอะค่ะไพ่ขึ้นมาว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม ไพ่มันบอกว่า ไพ่มันบอกว่าคุณคุณต้องรักตัวเองให้มากนะตอนเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งคุณใช้อะไรกินอะไรช่วงนี้คุณต้องระมัดระวัง เพราะว่า คุณกำลังจะได้แฟนใหม่ด้วยนะ ไพ่มันขึ้นอย่างนี้นะ
อืม
มันขึ้นมาสามวันนี้นะไพ่มีอิทธิพลสามวันนี้
อาจารย์โอบอกแล้วคุณกำลังจะมีความรักนะคะ
อืม
ชีวิตอาจจะแบบว่าทำให้เอ่อมีกำลังใจเออมีคนคอยสู้ด้วยกันหรืออะไรประมาณเนี้ย
ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะครับ ในการเสริมดวงเสริมราศีโดยมีท่านอาจารย์โอ
ใช่ ถ้าเกิดว่า
เป็น
โอ๊ยแต่แต่มีคนบอกนะโอ้โอ้เคยเคยเห็นนะคนเขาบอกว่าเขาท้อมากเลย
อืม อืม
เขาไม่มีกำลังใจอะไรเลยแม้แต่กำลังใจจะสวดมนต์ก็ไม่อยากจะสวดเลย
งั้นก็ช่างเขาเลยปล่อยเขาเลยครับนะ
เออ คือเหมือนกับแบบเครียดมากทุกข์มากอะแต่ว่าเอาตัวเองรอดไม่ได้เวลาเครียดเวลาทุกข์ก็ไม่สวดมนต์อะ
อืม อืม
คือจริงๆนะถ้าเกิดเราจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะเราต้องเข้มแข็งถ้าเราจิตตกเนี่ยเราก็ต้องช่วยตัวเองในการสวดมนต์เองไม่มีใครมาสร้างสร้างบารมีให้เราได้
อืม
นอกจากเราจะสร้างบารมีขึ้นมาเองนะคะแชร์ครับบอยครับทำไมชอบฝันเห็นทหารม้าโบราณครับอันนี้เรื่องความฝันและสื่อจิตแล้วอาจารย์ทอง
อืม ไม่ดูครับเพราะ
คือเรื่องสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อจิตสื่ออะไรความฝันเนี่ยค่ะ
ผมจะใช้ชุดนี้ดูครับ เป็นส่วนใหญ่ครับผมผมไม่ใช้ยิปซีดู
หมายถึงว่า มันต้องมาดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ
ครับนะ ถ้า ถ้า ถ้าอยาก ถ้าอยากดูจริงๆมาข้างหลังครับนะ อ่ะ
ไม่ต้องบอกค่าครู
ไม่ไม่ไม่ได้บอกค่าครูมาด้านหลังนี่ครับ
มามาถามค่าครูในแชท
นะติดต่อดิวดวงได้ครับนะถ้าอยากดูจริงๆคือคำถามเดียวไม่มีจบอะครับนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
คือเอาจริงอะอยากรู้จริงๆก็ต้อง
เออ
เข้ามาทักนะเข้ามา
นะ หลายๆคนก็ชอบถามงี้กับเราแต่ผมบอกว่าแล้วบอกว่าครูผมสอนไว้ว่าถ้าเขาไม่ไม่มากราบอาราธนาเราหรือว่าบูชาครูเราเราไม่มีสิทธิ์ไปดูเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับความฝันหรืออะไรทั้งสิ้น
ทั้งสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรสื่อเจ้าที่เจ้าทาง
อืม เออเราไม่มีสิทธิ์นะครับนะ
หรือระลึกชาติต่างๆที่อาจารย์ท็อปสามารถดูได้เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นความสามารถพิเศษของอาจารย์ท็อปเนี่ยอาจารย์ท็อปจะไม่ใช้ความสามารถพิเศษของอาจารย์ท็อปฟรีนะคะ
ไม่ใช้แบบไม่
คือมันไม่ใช่เป็นของฟรีอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วไปให้ไปดูแบบอะไรที่มันเป็นพลังจิตถ้าอยากดูจริงๆก็มาข้างหลังได้มีเยอะแยะครับนะที่เขามาดูข้างหลังนะผมไม่เปิดดูแบบไอ้นี่
อืม
มาครับนะมาข้างหลังครับ ติดต่อได้ นะโดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานไปสวดมนต์สวดพรเจริญสมาธิกันบ้างเนอะนะดวงมันตกกันหมดนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัสสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะคาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชา
พระพุทธไตรรัตนญาณ สีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ ธัมมบูชาสังฆบูชา
อาคีทานังวรังคันทัง
อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเทรัง
เทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ธัมมสังฆปูเชมิ
นชารีติชิมพารีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม อืม
แชร์แล้วครับบอยครับความรักโสดครับ
อยู่เงี้ยดีนะครับถ้าคุณมีคู่เมื่อไหร่คุณจะมีปัญหาทันทีไพ่บอกว่าคุณแบกรับภาระทุกอย่างเองเลยไพ่สามวันนี้นะ อืมนะถ้าคุณมีคู่เมื่อไหร่คุณจะมีภาระนะ
ถ้าอยากมีภาระอยากเหนื่อยอยากต้องเลี้ยงคนนะคะก็มีแฟนไปแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าโสดเนี่ย มันไม่หนักใจไงมันสบายสบาย
อืม
อืม
นะแล้วก็ไปสวดพระคาถามหาจักรพรรดิกันบ้างนะ นะแล้วก็คาถาเงินล้านสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยขาปรยันติพรหมาจมหาเทวานพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอะอุนะโมพุทธายะเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทสีเวรทสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะสวดมนต์กันเรื่อยๆนะช่วงเนี้ย นะดวงไม่ดีก็ไปสวดมนต์นะ เสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ้ไม่มีใครช่วยเราได้ครับนอกจากตัวเราเพราะเจ้ากรรมนายเวรต่างตามล่าคนในยุคนี้ นะเอาละหมดเวลาลงแล้วครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานเหมือนเดิมไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันที่รายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ